สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูโปรโมชั่นของรถยนต์นะฮะ ในช่วงก่อนสงกรานต์ปี 2021 โปรโมชั่นนี้นะครับใช้ได้ในงานของมอเตอร์โชว์ปี 2021 ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นแบบโอ้โหค่อนข้างจะเร้าใจเลยนะฮะ เริ่มต้นเลยงวดตั้งแต่ 1,900 บาทขึ้นไปนะครับ วันนี้มีหลายรุ่นสักนิดนึงจะพาไปเร็วๆเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกก็คือทางด้านของ Isuzu Mu X ถือว่าเป็นรถที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับ Isuzu All New Mu X เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับสำหรับแคมเปญในช่วงนี้นะฮะก็คือทางด้านของดอกเบี้ยเขาให้ดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.49% นะครับแต่สำหรับทางด้านของตัวเงื่อนไขต่างๆนะครับก็มีของแจกของแถมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะทางด้านของตัว Mu X เองเนี่ยต้องบอกว่าตัวรถราคาอยู่ที่ระดับล้านกว่านะครับแล้วดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณบาทกว่าๆอย่างเงี้ยผมว่าทำให้ค่างวดเนี่ยผ่อนสบายขึ้นเยอะเลยนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือแบรนด์ Honda นะครับ Honda City สำหรับทางด้านของ Honda City นะครับวันนี้จะพามาดูอยู่ 3 โปรก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะฮะที่เป็นตัวเด่นๆของ Honda City เริ่มต้นจากที่ทางด้านของทั้ง 3 ตัวถังแล้วกันนะฮะเป็น Honda City ตัวใหม่นะครับ Honda City ธรรมดาดอกเบี้ยที่ 2.29% นะครับผ่อนเดือนละ 1,000 บาทนาน 12 เดือน โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะสำหรับทางด้านของ Honda City ตัว Hatchback ตัวล่างสุดนะครับถือว่าน่าสนใจเหมือนกันดอกเบี้ยที่ 2.99% สำหรับตัว eHEV นะครับก็ดอกเบี้ยที่ 2.99% เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะเร้าใจนะฮะสำหรับการลิสซิ่งตอนนี้ชอบตัว Hatchback ที่สุดนะครับน่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้แน่นอนนะครับทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาก็คือ Fortuner สำหรับหน้าของ Toyota Fortuner นะฮะถือว่าเป็นผู้นำของตลาดนี้เลยนะฮะเขาจะมีโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าเป็นของแถมซะมากกว่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งโอ้โหชุดแต่งเท่เลยนะฮะสำหรับทางด้านของชุดแต่งเนี่ยเขาบอกว่ามีมาให้นะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 46,526 บาทนะครับอันนี้คือเฉพาะนะฮะทางด้านของ Fortuner รุ่นมาตรฐานนะครับสำหรับตัวรายละเอียดต่างๆก็จะมีแถมให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวรับประกันคุณภาพรถนะครับหรือว่ารับประกันต่างๆมูลค่าก็โอ้โหต้องบอกว่าถือว่าเยอะมากๆนะครับทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมาเลยนะฮะวันนี้ไปเร็วสักนิดนึงเพราะว่ามีรุ่นเด่นๆหลายรุ่นมาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Isuzu D-Max สำหรับ Isuzu D-Max นะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่งวด 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับหรือว่าเลือกขับฟรี 90 วันก็ได้สำหรับตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ก็รวมถึงตัวแคปและก็ตัว 4 ประตูด้วยนะครับนี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็จะเป็นตัวยกสูงนะฮะงวดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.99% ขับฟรี 90 วันสำหรับทางด้านของตัวนี้นะครับก็เป็น Highlander นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวยกสูงขับ 2 เป็นตัวที่นิยมมากๆนะครับในบ้านเรา ดูตัวถัดมานะครับทางด้านของ Isuzu D-Max ตัวถัดมานะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทต่อเดือนนะครับดอกเบี้ย 1.99% เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Highlander 4 ประตู สำหรับตัว Highlander เขาก็จะเป็นตัวยกสูงนะครับจะเป็นขับ 2 ล้อนะฮะก็จะแยกเป็นตัว Cab กับตัว Cab 4มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวกระบะเตี้ยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ย 1.99% หรือว่าเลือกขับ 90 วันกับฟรีนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกจำเป็นจะต้องไปสอบถามเงื่อนไขที่โชว์รูมด้วยนะครับ มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาของ Isuzu D-Max นะครับก็เป็น Isuzu หัวเดียวเกียร์ออโต้นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาท หรือว่าดาว 27,000 บาทนะครับอันนี้คือเขาอาจจะให้เลือกไว้อย่างนั้นนะครับส่วนตัวเงื่อนไขเนี่ยแนะนำเลยนะฮะว่าต้องถามเซลล์เพราะว่ามันตัวหนังสือตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะอาจจะอ่านลำบากสักนิดหนึ่งนะฮะ นี้มาถึงรุ่นสุดท้ายของ D-Max นะครับก็จะเป็นทางด้านของ X Series X Series งวดอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับเริ่มต้นดอกเบี้ย 1.99% นะครับโอ้โหถือว่าตัวนี้สวยมากๆนี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็นแบรนด์ Suzuki วันนี้ยกมาให้ดู 3 รุ่นหลักๆเลยนะครับเริ่มต้นจากทางด้านของ Suzuki Celerio ทางด้านของ Suzuki Celerio นะครับโอ้โหนี่งวดถูกสุดๆถือว่าเป็นตัวที่ขายดีตลอดเลยนะครับ งวดผ่อนเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่นะครับ 1,999 บาทเท่านั้นนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งแถมให้อีกนะฮะอยู่ที่ 15,000 บาท แต่ว่าตัวเงื่อนไขต่างๆเนี่ยอาจจะจำเป็นนะฮะที่จะสอบถามกับทางโชว์รูมและก็เซลล์ด้วยนะครับ ที่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับของ Suzuki ก็เป็นทางด้านของ Suzuki Swift นะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวขายหลักเลยนะครับมีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วด้วย สำหรับทางของ Suzuki Swift นะครับเงื่อนไขพิเศษกับงาน Motor Show นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,330 บาทนะครับดอกเบี้ย 1.99% มีของแถมให้อีกต่างหากนะครับโอ้โหนี่แบบเร้าใจจริงๆนะฮะสำหรับ Suzuki ปีนี้ นี่มาดูทางด้านของรุ่นสุดท้ายนะฮะของ Suzuki ที่จะแถมให้ก็คือ Ertiga นะครับ สำหรับทางด้านของ Suzuki Ertiga เนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ 4,444 บาทนะครับขับฟรี 90 วันแถมอุปกรณ์ตกแต่งให้อีก 20,000 บาทนะฮะ ดอกเบี้ยโอ้โหหรือเลือกรับ 1.09% สุดยอดจริงๆสำหรับ Suzuki ปีนี้ มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Toyota Cross สำหรับ Toyota Cross นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่สุดยอดอีกปีหนึ่งนะครับ Toyota Corolla Cross มีฟรีประกันภัยชั้น1นะครับพร้อมดอกเบี้ย 1.85% นะครับหรือว่ามีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะสำหรับตัวดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นกลุ่มที่ทำงานพิเศษนะฮะอาจจะเป็นคุณหมอนะครับเป็นทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับ สำหรับตัวเงื่อนไขต่างๆนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross เนี่ยก็คือรับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับมี Toyota Care แถมให้นะครับพร้อมดอกเบี้ย 1.85% หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.29% นะครับ ก็จะมีรับประกันต่างๆถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross ขายดีมากนะครับตอนนี้เงื่อนไขต่างๆก็สอบถามที่โชว์รูมได้นะครับหรือว่าจะดูที่งานมอเตอร์โชว์เลยก็ได้ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็นแบรนด์ Toyota เหมือนกันก็เป็น Toyota Hilux Revo ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศไทยนะฮะเป็นสุดยอดของรถกระบะก็คือ Toyota นั่นเอง เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกนะครับก็เป็น Toyota Hilux Revo หัวเดียวนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับหรือเลือกขับฟรี 90 วัน มีของแถมมูลค่าให้อีกนะครับ 30,000 บาท แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆสมาชิกถ้าเห็นงวดต่ำๆอย่างนี้นะฮะแนะนำว่าสอบถามเงื่อนไขนะครับจะได้เข้าใจตัวเงื่อนไขที่ทางเซลล์ได้เลยนะครับ มาดูรุ่นถัดมานะครับก็จะเป็น Z Edition ก็เป็นตัวเตี้ยนะครับกระบะเตี้ยตกแต่งสวยงามเป็นตัวแคปกับตัว 4 ประตู ผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 5,800 บาท หรือว่าขับฟรี 90 วันนะฮะสำหรับมีพิเศษด้วยนะครับก็ตัวของแถมมูลค่ากว่า 30,000 บาท แล้วก็ลูกค้าเก่านะของ Toyota รับไปอีก 20,000 บาท โอ้โหโปรโมชั่นเยอะจริงๆ Toyota ช่วงนี้นะครับ มาดูตัว Prerunner นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวกระบะยกสูงนะฮะขับ 2ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมในตลาดบ้านเรานะครับงวดเริ่มต้นอยู่ที่ 7,300 บาทขับฟรี 90 วันนะฮะส่วนเงื่อนไขของแถมก็เหมือนกันนะครับแถม 30,000 นะฮะแล้วก็ลูกค้าเก่ารับเพิ่มอีก 20,000 โอ้โหนี่ก็ถือว่ารับเยอะจริงๆนะครับสำหรับ Revo ปีนี้ แล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น 4x4 นะฮะคือ 4 Wheel ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 9,000 บาทนะครับขับฟรี 90 วันแล้วก็ของแถมรับอยู่ประมาณเหมือนกันนะฮะรวมๆก็ 50,000 กว่าบาทแต่ว่าต้องสอบถามที่เซลล์นะฮะที่หน้างานถึงจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ที่มารุ่นต่อมาก็คือ Nissan Almera ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ขายดีสุดๆเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้แน่นอน สำหรับทางด้านของ Almera นะครับข้อเสนอเนี่ยอันแรกก็คือลูกค้าเก่านิสสันนะครับเขาบอกว่าแคมเปญนี้เลยนะฮะส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษสูงสุด 0.5% นะฮะแล้วก็รับแพ็กเกจต่างๆในการดูแลของเขาไปนะครับทีนี้มาจำแนกแจกแจงเป็นรุ่นๆเลยนะฮะ สำหรับ Nissan All New Almera นะฮะตัว V กับตัว VL ก็คือตัวท็อปๆหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,450 บาทนะครับ หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยนะฮะอยู่ที่ 0.99% ถ้ามีเงินดาวน์ 20% นะครับผ่อนนาน 48 งวด อันนี้ข้อดีก็คือถ้าเกิดใครมีรถเทิร์นเนี่ยผมว่าโชคดีเลยได้ดอกถูกนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของ All New Almera EL นะครับเอ๊ะตัวไหนตัวท็อปไม่แน่ใจเหมือนกันฮะอันนี้ไปเร็วๆหน่อยแล้วกันผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,050 บาทนะฮะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดาของเขานะครับหรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.99% นะฮะถ้าดาว 20% ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมาเลยนะครับรุ่นถัดมาก็เป็นแบรนด์ MG วันนี้พามาดู 2 รุ่นที่ขายดีที่สุดของ MG เริ่มต้นจากที่ MG ZS นะครับสุดยอดแห่ง SUV ปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นก็คือนะครับฟรีอุปกรณ์ตกแต่งจาก MG มูลค่า 3,630 บาทนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.29% แถมฟรีประกันภัยให้อีกนะครับ แล้วก็มีพรบคุ้มครองต่างๆ มูลค่ากว่า 41,000 บาทนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าของแถม MG ปีนี้สุดๆ จริงๆ นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ก็เป็น MG HS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยกระดับสูงขึ้นมานะครับ ออปชันแน่นเปี้ยเลยตัวนี้นะครับ สำหรับ MG HS นะครับโปรโมชั่นก็จะมีค่อนข้างจะเยอะน่าดูนะครับ ก็จะมีทางด้านของตัวตกแต่งพิเศษให้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีทางด้านของดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% นะฮะ มูลค่ารวมๆก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทไว้อย่างนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะพามาดูในวันนี้ก็คือทางด้านของ Mitsubishi Triton ทางด้านของ Mitsubishi Triton นะครับ โอ้โห วันนี้ปีนี้นะฮะถือว่ายกขบวนกันเรียกว่ารถแลกแจกแถมเลยว่าอย่างนั้นนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของตัวเตี้ยหน้าหล่อนะฮะหน้าใหม่ของเขาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 กับอีก 80 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าเลือกดาวน์ที่ 30,100 บาท แล้วก็ของแถมอีกเพียบเลยนะฮะแต่ว่านี้เงื่อนไขพวกผ่อนน้อยๆอย่างเงี้ยต้องมีเงื่อนไขแน่นอนนะครับ สอบถามที่ทางโชว์รูมได้จะชัดเจนกว่านะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะสำหรับรุ่นถัดมาก็เป็น Double Cab 4 Wheel นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 7,000 บาท หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ย 1.99%นะครับนาน 84 งวด โอ้โห นี่อ่านไม่ผิดนะฮะ 1.99%นาน 84 เดือนเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าให้ดอกเบี้ยถูกมากและยาวมากนะครับ อันนี้มารุ่นถัดมานะครับ ก็คือทางด้านของตัวกับ Double Cab นะฮะเป็น 4 ประตูนะครับ แต่ว่าเป็นไม่ใช่ 4 Wheel ว่าอย่างนั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทนะฮะหรือรับดอกเบี้ย 1.99%นาน 84 เดือนเหมือนกันนะครับ โอ้โห ทางด้านมิซูเนี่ยให้ดอกเบี้ยถูกนะ และก็ยาวมากๆเลยนะครับ สำหรับทางด้านนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเบื้องต้นนะฮะที่จะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับสำหรับทางด้านของงานมอเตอร์โชว์ปี 2021 นะครับแล้วก็ทางด้านของโชว์รูมต่างๆ ที่จัดแคมเปญในช่วงก่อนสงกรานต์นี้นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหอัดกันแน่นๆ อันนี้ผมคัดมาแล้วนะฮะมีแหมต้องบอกว่านี่ก็หลายรุ่นนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูภาค 2 ของโปรโมชั่นรถเด่นนะฮะวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ